ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับผมอ่ะนะครับคลิปนี้ก็มีของมารีวิวอีกแล้วนี่อ่าดำๆในถุงนี้เลยเนาะ ก็บ่เคยอ่าเล่นมาก่อนนะครับ ก็เลยได้มาอ่ะมีเป็นแบบใดก็ มาแกะเบิ่งกันเลยนะครับ กล่องนี้ใหญ่เติบนะครับผมอ่าทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนี่ ครับแกะออกมาแล้วได้แบบนี้นี่นะครับ อ่าเป็น sniper นะครับเหมือนเหมือนในเกมน่ะนะครับในเกมพวกอ่า Free Fire หรือ พับ จี นะครับอ่ามาเบิ่งเดี๋ยว ในกล่องนี้มันจะเป็นของตัวใดนะครับ ว้าวนะครับผม นี่นะครับ อ่าเป็น แบบ sniper นะครับ M24 เนาะ นะครับนี่ M24 นะครับผมอ่ะมีหยังให้แน่นะครับ อันนี้เป็นลูกกระสุนนะครับ เป็นแบบ อ่า กระสุนยางเนาะนี่กระสุนยางแบบ ถือกระสิบ่เก็บนะครับ ตัวนี้นี่นะ มีแบบธรรมดานะครับนี่เห็นไหมอ่ะแบบธรรมดาเนาะ กับแบบแบบแบบดูดนะครับ นี่คือแบบดูด อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง มีหยังแหน่ให้มาหยังแหน่เนาะอันนี้ก็เป็นอ่ากล่องใส่กระสุนนะครับนี่เห็นบ่กล่องใส่กระสุน อ่ากล่องใส่กระสุนนะครับ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาหอยเนาะอ่าตุ๊กตาหอย sniper ของเรา ตุ๊กตาหอย sniper ครับอันนี้ก็เป็นอ่าขาตั้งนะครับอันนี้เป็นขาตั้งนี่นะ ขาตั้งนะครับสำหรับ นอนยิงเนาะตัวนี้นะครับ sniper นี่ก็ต้องนอนยิงอยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นลำกล้องนะครับผมอ่าน่าจะเป็นลำกล้องเนาะ นี่เป็นลำกล้องนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นปลายปืน ตัวนี้น่าจะเป็นปลายปืนนะครับปลายปืน นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวปืนของเขานี่นะครับ โอ้สุดยอดสวยๆนะครับผม M สอง สอง สี่ นะครับนี่ อันนี้ก็บ่เคยลองอ่าเล่นเด้นี่นะครับ ก็คือว่าเทื่อแรกเลย นะครับก็กุกกุกกักกักอยู่นะครับ สำหรับคนที่แบบ อยากซื้อแต่ว่าคิดว่าเจ้าของเล่นบ่เป็นนะครับ ผมก็เอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ผมก็เล่นบ่เป็นนะครับ ครั้งแรกคือกันนะครับ อ่ะเดี๋ยว ยังอีกนะครับอ่ะอันสุดท้ายนะครับ นี่เป็น scope นะครับผม นี่เป็น scope เนาะ อ่านะครับ เป็น scope ตัวนี้คือ scope ครับ อืม สวยเลยนะครับอันนี้เป็นสีม่วงเนาะครับเดี๋ยว ประกอบเลยมานี่ว่ามันจะเป็นแบบใดนะครับนี่คือว่าเอามาใส่นี่เนาะนี่ ทางที่มันแบบ แบบบากเนาะนะครับ ซุบเข้าไปนะครับเออซุบเข้าไป นี่ซุบเข้าไปแล้วก็ดันมันสุดนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปปลายปืนนะครับปลายปืน ปลายปืนก็ซุบเข้าไป เอ้ย หมุนเข้าไปให้มันแน่นนะครับเรียบร้อยนะครับ ถามว่ายาวว่ายาวนะครับเขาว่า ร้อยแปดเซนนะครับกับประมาณเมตรน้อยๆนะครับผม ต่อไปเป็น scope นะครับนี่ scope ของเราหรือกล้องเฮานี่ล่ะ ให้ใส่ scope ยากให้หมุนตัวนี้ออกจักหน่อยนะครับ หมุนออกเนาะนะครับมันก็จะใส่ได้พอดีนะ ศูนย์เนาะ เรื่องกระสุน อ่ากระสุนตัวนี้นะครับเขาว่า อ่าใส่กระสุนเข้าไปนะครับตัวนี้กระสุนเบา เนี่ยกระสุนเบามากนะครับ ใส่เข้าไปนี่นะครับนี่นะ ใส่เข้าไปในตัวนี้เนาะ คือบอกนะครับมันมีสองแบบนะครับกระสุนเนี่ยเนาะหัวสองสองแบบ อ่านะครับหัวสองแบบเนาะแบบแบบดูดก็แบบธรรมดานะครับเอาเดี๋ยว จะใส่แบบธรรมดาไปก่อนนะครับ ครับแล้วๆนี่เห็นว่านะครับได้ประมาณหกลูกนะครับหก หกดอกเนาะหกหกลูกนะครับอ่ะตัวนี้เขาก็แถมสายสะพายไม้พร้อมนี่เนาะ อ่าเพื่อแบบเขาจะได้แบบพ่วงนะครับเพื่อพายไปนะครับพายอ้อมบ้านเลย นะครับปืนเท่ๆนี่ต้องพายไปโชว์เด้นะครับอ่ะ อย่าไว้ก่อนนะครับอ่ะต่อไปเนาะ เอาใส่แบบใดเนาะอ่าก็นี่นะครับกดลงไป กดลงไปใส่มันหมดเลยนะครับเนาะ คุมลงไปอีกบ่ได้แล้วนะครับได้อยู่ประมาณห้าเศษอันนึงนะครับนะครับวิธีการใส่แมกกาซีนนะครับนี่นะ ดันเข้าไปนะครับนี่เนาะเอาทางสมไปทางปลายนะครับ ดันเข้าไป นี่นะครับมันสีดังเนาะนะครับเวลาออกนะครับเห็นสุ่มๆนี่บ่ดันไปข้างหน้านะครับดันไปข้างหน้า ดันสุ่มๆไปข้างหน้านะครับแล้วก็ดึงออกเลยนะครับนี่นะ ง่ายนะครับ เนาะง่ายง่าย อ่ะนะครับเดี๋ยวใส่ไปนะครับผม นี่นะครับดังกักแล้วนะ อ่าวิธีการซักนะครับผมอ่า ซักกระสุนนะครับหรือซักลูกนะครับ นี่นะเห็นตัวนี้ว่าดำๆว่าดึงออกมาแล้วครับ นี่เข้าไปนะครับแล้วก็ ลั่นเข้าไปเหมือนเหมือนในเกมนะนะครับมันต้องอ่าซักทุกลูกนะครับเหมือน sniper ในเกมนะครับ ซักทุกทุกลูกเนาะ นะครับ อันเดี๋ยวสิยิงให้เบิ่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิยิงอ่าขวดน้ำนะครับเทิงรถเทรลเลอร์ให้เบิ่งนะครับว่า มันสิเป็นจังใดนะครับ นี่นะครับผมเนี่ยนะครับถามว่าแห้งบ่แห้งอยู่เด้ยิงลูกต่อไปเนาะก็คือเหมือนเดิมนะครับ เหมือนในเกมอะนะครับเฮาก็ต้องชักนะครับดึงมาทีหลังเห็นไหม ลูกกระสุนโฟงออกนะครับกระบอกมันโฟงออกเนาะ นะครับนี่โฟงออกนะครับ แล้วก็ ชักเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปิดลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิยิงอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ชักออกนะครับปึ๊บเห็นไหม นี่นะครับนี่ กระสุนอ่ากระบอกมันเด้งออกนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ถือว่าสวยงามเลยนะครับผม ถือว่าสวยงามนะครับ อ่ะใครสนใจก็ ไปซื้อมาเล่นกันได้เนาะ ไปซื้อมาเล่นกันได้ หรือใครมีข้อสงสัยอีหยังเกี่ยวกับอ่า sniper ตัวนี้นะครับ M สอง สี่ ก็เมนมาได้นะครับ เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เพื่อการตัดสินใจในการซื้อนะครับ อืมสวยงามนะครับผม อ่ะใครสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แล้วก็ปักตะกร้าให้นะครับผม อุ้ย